Viscometer เครื่อง Viscometer จะใช้ในการวัดความหนืดของตัวอย่าง โดยวัดจากแรงต้านที่มีต่อการหมุนของตัวเครื่อง และแสดงค่าความหนืดเป็นหน่วยเซนติพอยต์ ส่วนประกอบที่สำคัญของตัวเครื่อง ระดับลูกน้ำที่อยู่ด้านบนของตัวเครื่อง หน้าจอแสดงผล ปุ่มเปิดปิดที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง เกลียวปรับระดับลูกน้ำที่อยู่บริเวณฐานของตัวเครื่อง และเข็มวัดความหนืดแบบ อาร์ วี ขั้นตอนการใช้งาน เริ่มจากการปรับระดับลูกน้ำให้อยู่ตรงกลาง โดยปรับจากฐานทั้งสองด้านของตัวเครื่อง จากนั้นเสียบปลั๊กและกดปุ่มเปิดที่อยู่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง เมื่อหน้าจอแสดงข้อความ Remove Spindle Press any key ให้ถอดตัวกันกระแทกออก กดปุ่ม On Off เพื่อให้เครื่องทำการ Set Zero โดยอัตโนมัติ จุ่มเข็มลงในตัวอย่างโดยการเอียง สี่สิบห้า องศา โดยให้ผิวหน้าของตัวอย่างอยู่บริเวณจุดมาร์คของเข็มวัด ยึดตัวเข็มให้ติดกับตัวเครื่อง โดยจับส่วนบนที่ติดกับตัวเครื่อง และหมุนส่วนล่างที่เป็นเข็มวัดในทิศตามเข็มนาฬิกา เลือกขนาดเข็มที่ใช้โดยกดปุ่ม Select Spindle และปรับโดยกดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลง เมื่อหน้าจอแสดงหมายเลขเข็มที่ต้องการใช้ได้แล้ว ให้กดปุ่ม Select Spindle อีกครั้ง เพื่อเป็นการเซตค่า กดปุ่ม Option เพื่อเลือกโหมด Time to Stop และกด Enter อีกครั้ง เปลี่ยนหน่วยเวลาที่จะตั้งค่าจากนาทีเป็นวินาที โดยกดปุ่มแท็บ ปรับระยะเวลาที่ต้องการ โดยกดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลง และกด Enter อีกครั้ง ตั้งค่าความเร็วรอบในการใช้งาน โดยจะใช้ได้ในช่วงระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง สองร้อย อาร์ พี เอ็ม ปรับความเร็วรอบโดยปุ่มลูกศรขึ้นหรือลง และกด Enter อีกครั้ง เมื่อหน้าจอแสดงข้อความ Enter to Start ให้กดปุ่ม Enter เพื่อให้เครื่องเริ่มทำการวัดตามเวลาที่กำหนด เวลาจะค่อยๆนับถอยหลัง เมื่อครบเวลาที่กำหนด หน้าจอแสดงผลจะแสดงค่าความหนืดของตัวอย่าง โดยมีหน่วยเป็นเซนติพอยต์ จากนั้นให้กดปุ่มลูกศรขึ้น เพื่อให้หน้าจอแสดงค่าเปอร์เซ็นต์ torque เปอร์เซ็นต์ torque ที่มีการยอมรับในความแม่นยำต้องอยู่ในช่วงระหว่าง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ในกรณีที่เปอร์เซ็นต์ torque ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ให้ลองเปลี่ยนความเร็วของรอบหมุน หรือเปลี่ยนขนาดของเข็มที่ใช้วัด ข้อควรระวัง หนึ่ง การใส่และถอดเข็มจะต้องยกตัวเครื่องขึ้นก่อน เพื่อให้มีระยะความสูงเพียงพอสำหรับความยาวของเข็ม สอง ควรใช้ตัวกันกระแทกเพื่อป้องกันการกระแทกระหว่างเข็มกับภาชนะบรรจุตัวอย่าง สาม ระมัดระวังอย่าให้เข็มตกหล่น เพราะอาจเกิดการเสียรูปและคดงอ การบำรุงรักษา เครื่องวัดความหนืดต้องตั้งอยู่บนพื้นราบ มั่นคง และแข็งแรง หลังจากการใช้งานจะต้องทำความสะอาดเข็มวัดทุกครั้ง การทำความสะอาดเข็มสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหรือสารเคมีได้ แต่ต้องไม่แช่ทิ้งไว้ ห้ามใช้ใยทำความสะอาดกับเข็มวัด เพราะอาจเกิดการขีดข่วน